สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับ พอดีลุงเดียไปตุลาที่พายุมา ครับ <coughs> พอมาถึงก็ เอฟ ซี จากสมุทรปราการมาพอดีนะครับตึงน้องไม่อยู่เขาก็
การ
แวะมาพอดีเขามางานแต่งครับ
มือตอนมือนึงมามาทันไป
นี่ ไอ้หมู
เขาแสดงแล้วพอดีอยู่อยู่ แถวนัดนี้
หมูตอนรับแขกอยู่ครับ
เขาแสดงวันที่ยี่สิบสี่ผมมาเฮ้ยแสดงยี่สิบสองผมมายี่สิบสาม
อืม
ค่ะ
ก็เลยมาทัน <laughs> ตอนแรกว่ามาเบิ่งกรอบก็แล้วมันลางานหลายมือก็เลยไม่ได้มา
<laughs>
ค่ะอาจารย์มาด้วยเนาะ
ครับ เดี๋ยวนี้
หมู่บ้านเราเนาะค่ะเนาะ
ครับ เดี๋ยวไปกลับไปตามน้องญี่ปุ่น เทพพุ่นละ <laughs> ครับผมกลับแล้วครับผม
จ้ะเดินทางปลอดภัยนะคะนะ
ครับผมนี่ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
พอดีก็มางานแต่งนะครับก็เลยแวะมาแป๊บนึงได้ยินบ้านน้องก็ยังดีครับ สมุทรปราการ พอดีก็ลงเทปกันนู้นแหละก็ไปเจอน้องที่นู่นครับผม แล้วมีโอกาสเขาก็ได้ไปดูน้องแสดงนะครับ น่ารักมากครับ อันนี้จังกะตอ จังใหญ่นะครับ ก็มาตามต่ออีกนิดนึง ตีปากกองมู่หน่อย อีกด้านเดียวครับ เตียงนี่ร้อนครับ เริ่มร้อนแล้ว
พากันไปไหนมา
นี่ครับ ครับไปตุตุระพายุมาพี่
ฮะ
ไปพายุมาอำเภอไปตุระ
โอ้
กับนายจังใหญ่กับปามุก เป็นประวันนะครับปามุกคนน่ากินม่านเนาะ เก่งกับเก่งหลายอย่างแกสวัสดีครับผม ปาวันไปงานภูแก้นกันนะครับวันนี้ ป้าวันมาไหมเนี่ยพี่วันนี้ หรือว่ายังไม่เสร็จงาน
แล้วแกให้ไปรับ
อ๋อ งานผูกแขน ต่ออีกด้านนึงครับนิดเดียว เลือด้านเดียวครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวที่เหลือผมจะเสริมให้มันหนาอีกนิดนึงพี่พอมันเหลือ ด้านหลังมันแรงพี่ลม แผ่นเดียวเอาไม่อยู่ลม เมื่อคืน ลม
เออเสริมมาก็ได้
อืม
ไม่ใช่พัดลมตัวนี้ ตัวนั้นสิ
ครับ เออ ป้านางเรียกแล้วครับเดี๋ยวเอาพัดลมอีกตัวหนึ่งไงไอ้มู่ ตัวนี้จะเป็นพัดลม พัดลมแอร์นะครับ แรงดีครับมอเตอร์แบบนี้ บ่าวโตนสั่งมา มู่สอบพัดลมตัวนี้ครับ อืมตกใจเลยครับพัดลมตัวนี้ เป็นพัดลมคอมนะครับแอร์ เป็นพัดลมคอมแอร์ครับตัวนี้ ทำพิเศษ บ่าวโตนสั่งมานะครับ มู่ตกใจเลยครับ
ถูกใจทำไมทำหน้าแบบนั้น
วันนี้ใส่เสื้อล่อไว้วันนี้อ่ะมู่ ใส่เสื้อล่อนะวันนี้
จะถ่ายอะไร ไม่บอกแค่แค่นี้
เสียโดนอนกุมงานอยู่นะครับวันนี้เสียโดนอนกุมงาน โดนข้าวยังโด หืม กินข้าวยังกินข้าวไหม มา มามาเดี๋ยวมาเอาข้าวให้กินมา อืมนี่ครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าลืมเสียโดครับไม่ได้ลืมนะครับลุงเดียให้ทุกวันเนาะ ตอนตอนเช้าก็ก็กินอาหารไปแล้วครับ แบ่งกับน้อง อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้เขาอีกนิดนึงครับ ให้เขากินอีกมือ พอช่วงนี้โดใจแรงมาก เด็กมาทุกคืนครับนัดเด็กทุกคืนช่วงนี้เดี๋ยวโด จำข้าวอยู่ไหนเดี๋ยวโดมาเร็วมา มานี่มา มาเร็ว บอ อืมแป๊บเดียวนะ นี่ จานข้าวตั้งหลายอันเดี๋ยวโดอยู่ไหนไปหามาไป อืมมาหาจานข้าวก่อนมาเร็วมา ตอนเช้าเขากินอาหารไปแล้วนะครับแบงกับน้อง ซึ่งนี่ก็เลยให้เขากิน ข้าวนะครับปกติโดมันจะชอบกินข้าวมากกว่าอาหารครับ ส่วนไอ้หมู่นู่นปานางจัดการอยู่พอดีปานางไปตุลา ที่ปาอยู่ก็เลยซื้อ เติมน้ำมันพืชไม่ไอ้หมู่ สองพื้นบ่ได้สลับครับมันมีซื้อมาหลายพื้นแล้วแล้วครับ แต่ว่ามันขาดหมด ก็เลยต้องซื้อ สำรองไว้ครับ พอขาดตึงเดียวกลัวน้องมันจะไปกัดนะเดี๋ยวเกิดเพลอระวังไม่ทัน ก็เลยซื้อสำรองไม่ไว้ เอากินให้อิ่มเถอะเด้อ ให้เถอะเด้อกินให้อิ่มครับ ลุงเดียให้ข้าวกินทุกวันนะ มีวันนั้นแหละครับพอตั้งปุ๊บตั้งกาลุงเดียว่าเออ จะยกมาตั้งตีไหม หายใจลุงเดียเสียเด้อ มันคงลืมตัวนะมันว่วงข้าวมันว่วงจามข้าว <laughs> แต่มันก็ไม่ได้กัดได้หรอกครับแค่มันให้ ประมาณว่ายกไปไหน อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับลุงเดียอัปเดตให้ดูนะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้ององอิงด้วยนะครับ แล้วก็ป๋ามกคนห้ากินม่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวัดดีครับผม